Ça, hein, mais il est un peu bizarre. Alors, euh, cette
เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนจนย้อนเว้าใส่ไมโครโฟน เอิ้นคนปลูกแขนอ่อนไข่ มื้อนี้นั่น มีอันนี้พากินเด้อนี่เด้อหนึ่งป่าหนึ่งป่านิลโตบักใหญ่นั่นเจ็ดโลห้าโอ้ยประมาณประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบกรัม เกือบกิโลนึงไปซื้อมาโตบักใหญ่แล้วเบิ้งนี่สะพายนี่จะสิไปกินข้าวใส่ซะ กินอยู่นี่แหละจ้ะแต่สะพายให้คนเบิ่งก่อนเนาะว่า จะเต็มขนาดเลยเบิ่งนี่ให้เบิ่งหนึ่งป่า ตีลังกาสระเบอ นี่จ้ะหนึ่งป่าโตบักใหญ่เลย แล้วก็มีแจ่วแจ่วมะเขือเขือเดินมาเดินมากินข้าวน้ำอายเนาะค่ะเนาะเจอกันญี่ปุ่นละจ้าไป สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงน้ำอายเนาะค่ะเนาะนี่ไอมีโตเอ่อมีโตว่าสันมีปลานิลโตบักใหญ่เลยจ้ะเกือบกิโลแต่เป็นปลานิลเอ่อ แช่แช่แข็งอะจ้ะมันก็เลยเบิ่งบ่ค่อยสดแล้วก็มี ปลาแดกตำปลาแดกตำมะเขือเขือใส่ปลาแดกปลาแดกตอนอืมแล้วก็ผัก ผักลวกแล้วก็มีเห็ดเห็ดแชมปิญองนะคะเนาะเห็ดอันนั้นก็อยู่ถ้ามันได้อยู่ในซองฟิตจังใดมันก็อยู่แบบนั้นจ้ะมันสิบ่ได้ออกมาเลย แล้วก็ได้อ่า มะเพ็ดเนาะค่ะเนาะแล้วก็เห็ดเข็มทองแล้วก็เป็นผัก เยอะแยะแล้วก็ มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวบ่ได้กินข้าวเหนียวนะ <laughs> หิวอยากกินจ้ะ ก็เลยคิดว่าสิจัดการจ้ะมื้อนี้มาเด้อค่ะอยากแต่น้ำผมนี่ล่ะ โอ้ ข้าวกันนึ่งประมาณ สี่ห้าชั่วโมงที่แล้ว ตำปลาแดก มาแบบ สภาพมาจากโคก แบบ อืม นี่ค่ะ ปลานิล ซื้อมาจากร้านไทยจ้ะ อาจำไปได้มันสองร้อยบาทหรือสามร้อยนั่นแหละ ไอ้ไม่รู้ว่าจ่ายไปหกพันวอนหรือเก้าเก้าพันแล้วนะ เลิศ อันนี้ จะเอาไปเก็บมา ผักฟักทองอะไรนะ นึ่งจนเละ อือหือ ซุ้มซ่ามคือเก่าจ้ะ แสบย้อนแจ่ว เอือกบ่ดี บ่แซ่บปานใด บ่เค็ม น่ายังกินแรงเนาะ บ้านเฮาเนาะ อยากออกข้างนอกก็ได้มีอยากกินแล้ว ง่ายอาจจะอยู่ตอนอยู่บ้านเฮานะไม่ได้กินหรอกจ้ะ ก็กินไม่ได้เป็นเนาะ ไปตลาดอาหารถุง แล้ว ไม่ได้ยุ่งยากแล้วค่ะเนาะ แต่พอมัน มาอยู่ต่างประเทศมันต้องให้กิน มันตอนไปแรกง่ายๆจำเป๊ะ <coughs> คือเอิญกินข้าวอยู่เนาะ คือสำลัก โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ไอ้สำลัก เอ่ออีหยังข้างหลังเนี่ยอ๋อกระเป๋า <laughs> ดำๆเบ็ดบักเพชร เพชรจ้ะ บ่คิดอยากอันนี้เจ้าของนะ เดี๋ยวเจ้าของหา จักสิได้กินฮอด พาอยู่แถวนี้น่ะ คนที่อยากมาหาเห็ดน้ำอายนะเห็ดมันหมดแล้วแต่ว่า จะอยู่บ่ไกลอายนะ มาเอาเห็ดไปกินแล้วจ้ะเด้อ เต็ม ตู้เย็นเลยแบ่งกันกินจ้ะ เพราะอายก็บ่ค่อยกินปานใด อายมักหาเนาะคะเนาะ บางคนก็อยากมาหาเห็ดน้ำอายเห็ดมันเริ่มหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่เห็ดพวกเห็ดถั่วพวกอย่างที่ออกในสนาม ก็บ่ได้หลายพร้อมแต่เห็ดในป่านะค่อนข้าง อืม โทษด้วยจ้ะค่ะ ค่อนข้างหมดแล้ว บ่แม่นว่าอายบ่อยากให้มาหาเด้ออายก็อยากให้มาหาแต่อายบ่อยากให้เสียเที่ยวจ้ะ ก็คือสมัย ตอนที่ เห็ดหูเห็ดหน้างัวออกใหม่ๆโอ้ยแบบนั้นน่ะมาเลย บ่มีพลาดได้เมื่อทุกคน แต่ตอนนี้เห็ดมันหมดแล้ว แต่ว่าอยากถ้าใครอยากกินแกงเห็ดมาเอาจ้ะไอ้ไอ้ แบ่งให้เนาะ เห็ดนางงัวก็ยังเหลือเห็ดผึ้งก็ยังเหลือ เห็ดนางไก่บ่หลายเนาะ เห็ดดินก็เหลือถุงหนึ่งแล้วมั้ง แต่ว่าเห็ดอันนี้บ่แซ่บแล้ว เห็ดผึ้งอ่ะไอ้ต้มแบบสุกๆไอ้เทศบ่เป็นเนาะค่ะ ต้มเกือบสามสิบนาทีเละหมด ยันได้ถิ่มอยู่ไอ้ก็ไม่อยากให้แนวบ่ดี สำหรับคนที่เขาอยากกินนะคะเนาะ มาเอาได้เลย แช่แข็งเพราะว่าถ้ากินบ่หมดมันก็ต้องทิ่มอยู่แล้ว ไอ้บอกเมื่อไทยจ้ะ เอาแช่แข็งอะนะ บ่สด คนฮอดอยู่บ้าน กินปลาเผาของถม ตัวละสองร้อย ร้อยห้าสิบ ทุกวันจันทร์บ้านไอ ครอบครัวไอกินอันเดียวบ่อิ่มจ้ะ อันเดียวไม่ทันตัวเดียวต้องซื้อสองสามตัว พ่อแม่ เอ้ย ไอ้เขย หลานสอง น้องสาวไอ เกือบสิบคน แต่ว่าหลานหลานชายสองคนนะลูกพี่สาวเพิ่นมักกินปลาเผา ของเพิ่นนี่เพิ่นก็กินได้หลายจ้ะ กินอย่างก็แซ่บกินหลายๆคน ครอบครัวอบอดอบอดอดอุ่น <laughs> อบอุ่นนะจ๊ะ กินข้าวแลงนำกัน อายอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้เห็ดกินเลยนะ ที่เห็นว่าเอาสิไปเห็ด ไปเห็ดกินแต่เฮือนพี่สาว กับข้าวเพิ่นหลายอยู่พวก มีแนวกินหลาย ส่วนเจ้าของบ่มีฮอดหยังมักพริกกับบ่มีฮอดสิตำ อ่าส้มตำขอโทษอายเผ็ด พี่หมุกอะ อันนี้เป็นปลาทอด ปลาดอลลี่ เหลือจากของปลาเพิ่น เห็ด ข้าวเหนียวกินแป๊บเดียวก็อิ่มจ้ะ เริ่มแน่นละ กินได้สามคาบ หัวมันแซ่บถ้าสมมติมันสดอะนะ แต่อยู่นี่มันมีอย่างสดให้กินออกจ้ะ แต่แข็งมาหมดเนาะมันไก่ ตอนอยู่บ้านนะ อยากกินอย่างไปตลาดอยากกินอย่างไปตลาด แต่ก่อนพากันอยู่อะชลบุรีเนาะทางไป เขามาแก้วจ้ะ เคยซื้อเฮือนอยู่แถวนั้นที่ไอเคยไว้ฟังแถวพัทยา น้ำหอดพัทยา ตลาด วัดถ้ำบ่จำบ่ได้ค่าประจำเลยคู่มือให้ปลาไปส่งอยู่ตลาดตอนแรงเพิ่นบ่ย่างแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นว่ามัน มันเหม็นเนาะปลาเพิ่นแบบ คืออ้ายอ้ายก็เข้าใจเวลาเขาเหม็น ไส้กรอกหรือเหม็นหยังบ้านเขาอะจ้ะ มันก็เหม็นอีหลีเนาะ เพิ่นก็บ่ไปย่าง แกงหน่อไม้ส้มแบบนี้โว้ยเพิ่นคือ คอบาย เราก็ให้เราไปส่งคู่มือคู่มือ ออกมาจากตลาดนี่หิวระโยงระเยงระโยงระเยงอยู่ หลายฮะ เงินสามร้อยนี่ ได้กับข้าวหลายอย่างเลย เห็ดเข็มทอง อืมแล้ว อืมออก แบบ แต่ก่อนเนาะงานของป้าเพิ่นก็บ่ค่อยมีดอกจ้ะ สามารถพาไปนั่นไปนี่ได้เดี๋ยวนี้งานเร่งตอนนั้นงานบ่มี มันก็เลยเป็นแบบว่า double เลยตอนนี้นะตอนที่ว่างงานกับตอนที่มีงาน เขาเฮ็ดเรือซ่าจ้ะ เช็คงานปกติ มื้อหนึ่งห้าหกเทื่อ เดือนนี้สิบห้าเทื่ออะไรสงสารเพิ่น แต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดือนมีนาจ้ะ หมดสัญญาละ อันนี้เดือนหยังฮะ ตุลาละพฤศจิกา ว่า ห้าเดือน ไปแล้วเด้อ ค่อนข้างอิ่มแล้วจ้ะข้าวเหนียวเหลือหลายละ เอาแบบมื้ออื่น มื้อต่อแล้วเนาะ ปลาแดกนี่ก็ค่อนข้างปลากระดีค่ะ ปลากระดียังคือว่ามักใหญ่มักเตะแท้ไอ้ซะว่าเป็นปลาหมอ แซ่บแต่แจ่วมะเขือเขือ ปลาย่างหอมๆ เบิ่งจากนาทีแล้วบ่เห็น สิบละ ไปก่อนเด้อ ขอบคุณเด้อที่มากินข้าวเป็นหมู่อ้าย ขอบคุณทุกกำลังใจ ป้าเพิ่นสิออกมาจากห้องน้ำนะ เพิ่นถ้าฟังเขาว่าขอบคุณแล้วนะเพิ่นแช่น้ำอยู่ในอ่าง เพิ่นเมื่อยเนาะเลิกงานมา ถ้าฟังเขาว่าขอบคุณแล้วเพิ่นก็สิย่างออกมาไอ้ฮู้นะ <laughs> เพิ่นบ่อยากย่างผ่านกล้องเพราะว่าย่างไอ้นั่งตรง ทางผ่านพอดี ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่มีไอเสมอมานะคะเด้อ แขกขี้เขียวเซ้ยไม่ใหญ่เนี่ย <laughs> ไปก่อนเด้อเด้อ